ALOHOMORA
สาวอ่ะ
สาว
ว่าไงว่าไง
อะไรกันเนี่ย
ก็หายไม่ไหว
แค่สายละหายไปหมด
แจ็คซ่านี่เพิ่งเข้าเมื่อกี้ป่ะครับ
ใครนะครับ
ใช่ครับ
ใครนะ
ผมรู้จักอยู่
เอ้ย
ใช่เหรอ
พี่ปา
เราจะอยู่
เขาชื่อปาร์คป่ะ
อุ๊ย
กิวเดียว
ใช่
เกี่ยวกับ
เฮ้ยวานใครเหลืองยังวะ
sorry ตา sorry ตาทุกคน
คอนเทนต์
ล้าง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 
จิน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 
ก็คือ
ของตัวเอง ของตัวเอง control แล้วกดศูนย์แล้วมันจะเป็นขึ้นงูขึ้นงู
แกงไล่ทุบจ้าไล่ทุบจ้าลุมทุบ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เพลง
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เปิดบัฟเหรอเพลงบัฟ
โอ้ชี
ขอร้องดีเจ
บอกว่าเธออยู่ดิสกิลกับเก่าเราอ่ะเฮ้ยรู้จักเกมว่ะ
ใครอ่ะ
คุณจินไงบอกเธออยู่ดิสกิลเก่าเรา
ใครเปิด
กินแน่ป่ะ
ดูชื่อก่อน
กินแน่ป่ะเอาให้แน่นะไม่ใช่กินในนี่นะ
โอ้คนนี้นี่กูไอ้เหี้ย
เหี้ยแล้วอย่างโจ้เลย
ดีเจโพเหรอ
เออเชี่ย
มีอยู่เดี๋ยวจ้า
เดี๋ยวเรารอรอวันอีกตัวรอวันอีกตัว
เพลงบัฟไม่ไหวไอ้เหี้ย
ไปรับก่อนไปรับก่อนเฮ้ย
ไอ้เฮ้ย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 
เอาเลยเหรอ
ยังไงคนนั้นอ่ะเออ
โอ้พี่เบนโอ้พี่เบน
ลิงคนนั้นอ่ะ
มาเร็ว
อุ้ยตา
กดผิดกดผิด
ยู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 
มามาพี่เบน
เองจ้า
ฆ่าเบนฆ่าพี่เบนเนี่ย
อ๋อชุบหน่อยชุบมันถึงปะ
แค่ตรงนี้
ไม่ถึงไม่ได้ไม่ได้
คลิกไม่ถึงมันคลิกไม่ถึง
ให้เศร้านะไอ้
มีคนแกง
โอ้พี่เบนอะไรเนี่ย
ไม่ไม่
จ้า
มีคนแกง
ไม่ไหวแกะรันหน้าแกะรันหน้าจากหน้าจ้า
เลย กูไม่ฟังเหตุผลเลยเสียใจว่ะไม่แต่เข้ามาป้อมเฉยๆไงแต่มันหลุดเข้าไปไงไอ้เหี้ย
ให้ทีมคุยกันหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวคนเข้ามาเขาเหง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 าไอ้เหี้ย
ตุงเปตาลาเลตุงเป
ไอ้เหี้ย
จบเลยเกมตายเหรอเอาไม่ตายไม่ตาย
บอสเนี่ยจบละไม่ทำหายเลย
ตายซะแล้วตายซะแล้วบอสกู
ไม่ไม่มีแมวทูแพรเลยว่ะไม่มัน
เฮ้ยเอาแมวจูแพรมาเดี๋ยวจะเอาเอาแมวปืนมารอบหน้า
เฮ้ยมันจะไม่ใช่คอนเทนต์อีวอะดิ
คอนเทนต์กิวไงพี่กระชับความสัมพันธ์
แมวพี่บีอยู่ในกิว
ให้ห่างออก แกงว่ะ
เฮ้ยโยกว่ะ
ใครมีแมวบ้างวะ
อยากตายเปล่าอยากตายเปล่าอยากตายเปล่าไอ้สัตว์
เอ้ยใครมีเพื่อนชวนเพื่อนมาได้นะ
เอาอะ
อีบิ๊กหมอว่า
ไอ้เหี้ยเอ้ยใคร
หัวกิ้ว toxic หัวกิ้วหัวกิ้ว toxic ทำไงดีหัวกิ้ว
โอ้กิวกูนอนนิ่งเลยอะ
ไอ้เหี้ย
นี่ชุบชุบชุบคนนี้พอ
ชุบชุบผมหน่อยครับ
อีบิ๊กหมอแล้วตลกเลยจ้า
ชุบตุ้นเลยครับไอ้ มีใครชุบกูเลยนะเศร้านะ
ชุบกู
ไอ้เบนตายเหรอ
เฮ้ยตายอยู่ข้างเลย
เขาจะออกคิวอ่ะ
กดออกกดออก
หมายนี่แหละเป้าหมายคือพี่เบนซ์นี่แหละ
นี่เลยผมเรื่องอะไรจะบอกทุกคน
ตายโยนาระออกพี่เบน เอ้ยเดี๋ยวก็ตายโยนาระ ไอไอเอฟเหงาเลยสัตว์ข้างนอกอะ
ทุกคนรอดูคลิปเลยทั่วไปทุกคน
เฮ้ยพี่คิดว่าพี่มีคนเดียวเหรอฮะ
ไม่จริงๆพี่ตันดูดดูดได้ไหม
ดูแต่วะ
ดูด ดูดคนที่อยู่
เอ้าเหรอ
ไม่ไม่ไม่แบบถ้าล็อกได้อะ
เอาเราไม่ได้
น้องจินน้องจินเมื่อกี้ตั้งนิดเป็นสีเขียวนะตอนนี้ตั้งเป็นท่ารบกวนแล้วนะ ทุกคนทุกคนเริ่มสังเกตดีๆนะ นี่ตั้งเป็นท่ารบกวนแล้ว
หายหายออกจากดิสไปแล้ว skill เลย
ไอ้เหี้ย รู้เลยว่าออกเพราะใคร
เจอบุ๊กแมนเข้าไปถึงกับอึ้งเลยนะบุ๊กแมน
วันต่อไปไอ้เหี้ยโพสโพสดิโพสอะไรวะโพสกลุ่มไอ้เหี้ย ดิสนี้ไอ้กิวนี้อย่าไปเข้านะคะ
อายุก็เยอะแล้วแต่ อายุก็เยอะแล้วแต่คุยแต่แฮร์รี่พอตเตอร์จบแล้ว
เบียวไม่ไหว
กิวนี้สุดเดียวเลยค่ะ
แฮร์รี่พอตเตอร์ทำไมก่อน
เออ กดกดกิวก็เคยฮะไม่รับคนเดียวไอ้เหี้ย หัวกิวคือเหี้ยไล่ค่าคาถา
เบียวจ้า ALOHOMORA จ้า
เฮ้ยทำไมกดอีโมไม่ได้วะ
เปิดโปรแกรมอะไรอยู่ป่ะ
เฮ้ยเออใช่ใช้อะไรอยู่บ้าง
มันติเมตค้างอยู่หรือเปล่า
ไม่ได้อะไปรุ่น โอ้โหลงอารีนาพวกนี้อืม
เออ
ยี่สิบสิบประเดิมแล้วเราต้องมาเดิมนะ
ยี่สิบวิอ้าว
โอ้ย
ตรงนี้ต้องมาเดิมสิบสิบแล้วล่ะ ไปหารหัสแกะให้ แกะมีกี่ตัว
สามสามสาม
แยกไปดิ เฮ้ยแซม
มานี่มามานี่มา อืม
เข้าปากเลยจ้ะ
ชาอมสิบเอ็ดวิเองมันก่อนเจออมตั้งห้าสิบวิ
โอ้ย
บูลลี่ไหมวะ
ไปพี่เบนซ์
ไป